คนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ เรื่องนี้ต้องระวังนะคะ มีเจ้าหน้าที่สนามบินนะคะ เขาแอบขโมยเงินของผู้โดยสาร แล้วประมาณว่าผู้โดยสารเนี่ยเขา รู้สึกตัวมันจะจับได้ค่ะ นางยัดเงินเข้าไปในปากแล้วก็กลืนลงไปเลยค่ะ เนี่ยภาพประกอบ กล้องมันจับได้แต่นางไม่รู้ตัวค่ะ มาดูข่าวกันนะคะ ฟิลิปปินส์นะคะที่ประเทศฟิลิปปินส์ Airport officer swallows $300 taken from passenger faces probe พนักงานสนามบินนะคะ swallows ก็คือกลืนนะคะ เงินจำนวน 300 ดอลลาร์นะคะ ก็หมื่นกว่าหมื่นปลายๆค่ะ taken from passenger ที่แอบเอามาจากผู้โดยสารนะคะ เขาน่าจะไปตรวจกระเป๋าแล้วก็แอบเอามาค่ะคำว่า passenger คือผู้โดยสาร face probe นะคะ ถูกสอบสวนค่ะ ก็ต้องถูกสอบสวนไหมล่ะคะ ไปขโมยเงินเขาแล้วกลืนเข้าไปด้วย น่ากลัวมากนี่นาง Female airport screener caught on camera stuffing dollar bills into her mouth ก็คือพนักงานตรวจค้นผู้หญิงนะคะ ก็ถูกจับได้นะคะโดยการที่กล้องเนี่ยมันไปจับได้ว่าภาพเธอ stuff ก็คือยัดเข้าไปอะค่ะนะเป็นเงินดอลลาร์นะที่เราเห็นในภาพเห็นไหมคะอันนั้นนะไม่ใช่ไส้กรอกนะ <laughs> เป็นเงินดอลลาร์ที่ใส่เข้าไปในปากอะค่ะ มาดูคำศัพท์นะคะ female ก็คือผู้หญิงนะคะ airport screener ก็คือพนักงานตรวจค้นนะคะ แหม่คำว่า dollar bills เนี่ยนึกถึงเพลงของน้องลิซ่าเลยนะคะ
I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills.
ไม่เกี่ยวกันเนาะ <laughs> แค่คำว่า dollar bills เลยก็เลยนึกถึงเพลงนั้นนะคะ รู้สึกยังไงกับข่าวนี้บ้างคะ เดินทางต้องระวังดีๆนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีเกิดเหตุแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ กับคนไทยนี่แหละน่าจะโดนไป 5,000 บาท แล้วก็เจ้าตัวนี่รู้สึกตัวเหมือนกัน แต่ว่าข่าวนั้นยังไม่ได้ไปอ่านดีๆเลยค่ะ เพียงแต่เจอข่าวนี้ก็เลย <laughs> เอามาฝากกันนะคะ ระวังนะเวลาเดินทางอ่ะยายคนนี้ก็ดูสิ ทำอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ควรเลย คิดว่าได้รับโทษไหมคะ พิมพ์บอกกันไว้บ้างนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับข่าวนี้ เดินทางก็ระวังกันดีๆนะคะ Have a safe trip สำหรับคนที่จะออกเดินทางนะคะ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันนะคะคำว่า swallow ออกเสียงดูนะคะ swallow แปลว่ากลืนค่ะ กลืนเงินเข้าไปเลยนะ <laughs> คำต่อมาค่ะคำว่าผู้โดยสารนะคะ passenger ลองเสียงดูนะคะ passenger เพศหญิง female female ถ้าผู้ชายก็เหลือแค่คำว่า male คำว่าประเมินหรือประมาณนะคะคำว่า estimate ลองเสียงดูค่ะ estimate allege กล่าวหา ลองเสียงดูค่ะ allege probe สอบสวน ลองเสียงดูค่ะ probe อยากเก่งภาษาอังกฤษคุณหนูมีคอร์สนะคะ กดตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นคอร์สใหญ่เลยก็ไปที่หน้าโปรไฟล์มีคำว่าสอบถาม กดตรงนั้นทั้งมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของยังจ้าบาย.